เฮ้ยเฮ้ยแม่อยู่ในท่อเหรอ
โอ้ยมีรูอย่างนี้ออกมาแน่เลยคุณนาย
มามามาแน่มาแล้ว
พูด
บูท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  บูทบูท
มาแล้ว
ไปวิ่งวิ่ง
มาแล้ว
วิ่งกระโดด วิ่ง เออ
สไลด์
วิ่งวิ่ง เร็วกว่านี้กระโดดเออ
สไลด์
เออแต่ละเอ้ยติดติดหัวติดหัว
กระโดด
กระโดดกระโดดมาแล้วคุณใจ
ไปไหนอันนี้เข้าได้ไหมเข้าได้
ไปไปนั่นแหละนั่นแหละน่าจะใช่คุณใจไป
ครับ
ไป เออ เออเออ เออโอ้แม่น่าจะอยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างบน เออแม่กระโดดลงลิฟต์มาด้วยแน่ เฮ้ยมันจะคือยื่นมือมาแล้วคุณใจ
แอบไหนใต้
วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ใต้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 นี้ใต้นี้มา
เฮ้ยไม่ไม่เฮ้ยแม่
มุดมุด
มุดมุดมุด
เออเออเออ
ไม่มีทางเออ
วิ่งชน